ตอนแลงๆของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพระอาทิตย์ยังอยู่สูงอยู่ยังไม่ได้รับขอบฟ้า นะครับความเขียวชอุ่มหลังจากที่เดินทาง ออกจากศูนย์เรียนรู้นวัตวิถีโคกหนองโดนโมเดลสี่หามือกลับมาก็โอ้มีแต่ความชุ่มฉ่ำ นะครับสั่งงานไว้ดีลูกน้องก็เฮ็ดงานตาม ตามที่ได้รับมอบหมายอ่ะต้นหมากรากไม้ก็เขียวอันนี้อินทผลัมแปลงอินทผลัมสองแปลง อันนี้อันนี้ก็อินทผลัม สองแปลง อันนี้เดี๋ยวปลูกเห็ดฟางแล้วก็ลื้อเรื่อยเลยก็จะปลูกไปเรื่อยๆ จักผู้ใดสิไล่ผู้ใดละ ไล่ไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยจนสุด อันนี้ก็ อ่าทั้งพุ่นก็ทั้งแปลงหญ้าทั้งอินทผลัม นะครับกำลังสีงาม หญ้าก็กำลังสีขึ้นทั้งพุ่นบักม่วงก็กำลังเขียวเดี๋ยวสิเอาบักม่วงมื้ออื่นโอ้จักซื้อหยังมาอีกบุหลายคัก ทั้งบักม่วงทั้งกล้วยมื้ออื่นเอาสิเอามาลงอีก อันนี้แปลงเขาอันนี้เขาอ่ะไปเบิ้งไปเบิ้งแปลงปลูก ปอเทือง ต้องขอบคุณทั้งพี่สุชาติ ผู้ซอยเกษตรจังหวัดหนองบัวลำพู ท่านได้ มอบ เมล็ดพันธุ์ปอเทืองซึ่งได้รับมาจากกรมพัฒนาที่ดินก็ต้องขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดหนองบัวลำพูอีกที่ท่านได้มอบ เมล็ดพันธุ์ปอเทืองนี่ที่เอามาหว่านตรงนี้ปอเทืองปอเทืองนี่สี่สิบห้ามื้อ ออกดอกเด้ ครับอันนี้เป็นผมให้ปรับเรียบร้อยแล้ว เอ่อบ่แน่ใจว่าสิตีดินอีกหรือไม่อ้าวบักตาลต้นตาลผมก็งาม นี่ต้นตาลนี่ซื้อมาหลายบาทแล้วนี่อ้าวอันนี้มาอยู่ทั่วทิพย์ทั่วแดนท่านน้องพ่อเอ้ยนี่ นี่ต้นตาลต้นตาลก็ อันนี้หลายบาทตาลคู่ตาลคู่ อันนี้เอามาจากจังหวัดชัยนาทนะ อันนี้เป็นขามประคามสมยักษ์บัดต้นนี้คือจะใกล้กันแถวบุนี่ บัดมองนี่คือจังส่งห่างๆใกล้กับทางหัวมันเถอะเอาไป เฮ็ดไป อันนี้มืออื่นสิได้ลงปอเทือง บริเวณนี้สิได้ลงปอเทือง สิลงเอาเมล็ดพันธุ์ไว้ นะครับ อันนั้นเป็นแปลงปลูกหญ้า แปลงปลูกหญ้าแปลงปลูกอินทผลัมแปลงปลูกผลไม้ผลไม้พื้นเมือง เอ่ออันนี้ก็เป็นแปลงปลูกอินทผลัมเป็นแปลงปลูกหญ้า น้ำอันนี้สิปลูกอินทผลัมให้หมดเลยยาวมาพี่ครับ นี่เป็น ตาล เอามาตาลโตนดเอามาจาก จังหวัดชัยนาทครับสามคู อันนี้เป็นอุโมงค์ อุโมงค์ไม่ไม่จิกเป็นอุโมงค์ ด้านข้างตรงนี้ ไอ้ตรงนี้สิเฮ็ดเป็นอันนี้สิเป็นอุโมงค์ต้น พวงแสดตรงนี้ นี่สิเฮ็ดเป็นอุโมงค์พวงแสดครับตรงนี้ พวงแสดสิย่างเข้ามาเฮ็ดอุโมงค์พวงแสด ผมปลูกนั่นหลายเด้มีบักไฟ มีบักสมหม้อ มีต้นบักกอกฝรั่งเอาบักไฟงามแหละต้นนั้นงามแหละบักไฟนี่บักไฟงาม บักไฟอันนี้บักมี่ บักพร้าวบักพร้าวคุ้ยกัดยอดแล้ว อันนี้ก็ มีต้นเอียงนี่ ไอ้ต้น ปอแสนพันครับ นี่ปอแสนพัน อันนี้ก็กำลังงามพวกนี้ เป็นอุโมงค์ไผ่ยักษ์ไอ้ไอ้ไอ้ไม่อุโมงค์ยักษ์ เออนี่คือ มันถืออหย่างน้อนี่คือยังบ่เขียวนี่ อันนี้เป็นยังไงน้อยังไอ้นี่ อันนี้คือบ่ไปบ่มานี่ อันนี้กัดยอดอีกแล้วนี่ยังกัดยอดมันนี่ ช่วงที่เป็นตาตายอันนี้เอามาจากดงพูดได้นี่ อันนี้เป็นต้นสะบ้า ถ้าคุยกันเรื่องคนภาคใต้เขาสิรู้จักนี่ต้นสะบ้า เอออันนี้ขึ้นยอดแล้วโอ้พุ่นไปแล้วเว้ย ไปแล้ว ต้นสะบ้า อันนี้เป็นแปลงดอกดอกปลูกดอกกระเจียวกำลังงามนี่ เดี๋ยวสิหาปุ๋ยมาใส่ แล้วก็สิทำความสะอาดอยู่หาปุ๋ยมาใส่ อันนี้เป็นคอกไก่ปลาอันนี้เป็นคอกไก่เหลืองหางขาว อันที่ใบเหลืองๆนาที่น้ำท่วมนะ ไอ้ตัวที่ใบที่เหลืองๆน้ำนาที่ท่วม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งความคืบหน้าในการสร้าง อาคาร อาคาร อาคารประชุมใช้สำหรับที่ประชุมนะ ตรงนั้นนะครับ น้ำกำลังสิขึ้น